สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ พี่พร นำไม้ตัวเทพมานำเสนอเพียบเลยครับ นี่ครับ พี่พรแนะนำหน่อยครับ
เอาเทศสลานะ วันนี้ให้อยู่ที่ 2,100 ครับผม
ครับเทพสลา
ต้นนี้ครับเซลล์เลยครับ
สวยๆเลยครับ
ครับต่อมาก็เป็น เศรษฐีเมืองเพชรนะครับผม
โอ้ด่างสวยครับต้นนี้
ด่างสวยครับผมด่างทุกใบเกือบทุกใบอ่ะผม
ครับ ไซส์ใหญ่นะครับ
ให้อยู่ที่ 3,400 บาทครับผมต้นนี้
3,400 บาท
เพชรเมืองนนท์ครับ
เพชรเมืองนนท์
ถึงจะเผือกมาแล้ว2ใบนะครับ แต่หลอดนี้ครับ หลอดนี้ล่าสุดติดเขียวครับผมไม่ถึงกับเผือกนะครับผม
ครับ สวยครับ
สวยครับผม
เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 2,500 บาทครับ
2,500 บาท
พญาขอมไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับผม800ครับผม
800 บาทครับ
เบาๆครับ อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดครับผม
เมืองเกาะเกร็ดนะครับ
ครับ อันนี้ให้ 1,600 ครับผม
1,600 บาทนะครับโอ้ด่างนะครับ
1,600 บาทนะครับ จากเศรษฐีพันล้านฟอร์มนี้นะครับ ด่างประมาณนี้นะเบาๆครับผม เปิดอยู่ที่ 2,100 บาทครับผม
2,100 บาทนะครับ
ครับ เมืองเกาะเกร็ดครับ
เมืองเกาะเกร็ด
ครับ ติดป้ายติดด่างครับผมจะไม่เยอะแต่ก็ยังเด็กอยู่ เอาไปรุ่นได้ครับ
เท่าไหร่ดีครับ
ผมเอา1,000 เดียวครับ
1,000 บาทนะครับ
เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ให้900นะครับ
ครับเจ้าจักรพรรดิ900 บาทนะครับโอ้สวยๆเลยครับ
ป้ายทุกใบครับผม 900 บาทครับ รัศมีเงินครับผม750นะครับ
750 บาทครับรัศมีเงิน
ป้ายทุกใบครับผม ลูกเจ้าสัวกับเจ้าวังต้นนี้เอาแค่1,100พอ
1,100 นะครับเจ้าสัวเจ้าวัง
ครับผม ทศกัณฐ์หน้าทองครับ ใครยังไม่มีนะครับต้นนี้แนะนำครับผม1,600 บาทนะครับ วันนี้
1,600 บาท
มี2ต้นนะครับ มี 2ต้น
เท่าราคาเท่ากันเลยไหมพี่
ให้เท่ากันเลยครับแค่นี้ใหญ่กันหน่อยครับผมโอเคครับ
โอ้เท่ากันเลยนะครับโอ้จัดโปรให้เลยนะครับวันนี้พี่พร
ครับ อ้าวนี่700 บาทครับ เจ้าจักรพรรดิครับ
เจ้าจักรพรรดินะครับ
ธาตุบางแก้วครับ 4,400 ครับไซส์ใหญ่แล้วครับ
โอ้ธาตุบางแก้วสวยๆเลยครับ
หน้าสุดหน้าชมพูครับหน้าดุครับผม
4,400 เหรอพี่โอ้
ครับผม 4,400 บาทครับผม
ครับถูกมากเลยครับคุณผู้ชม
ครับผม อันนี้เป็น ไม้ป้ายของอาจารย์ปอนะครับผม
ครับไม้ด่างนะครับ
ไม้ด่างนะครับผม
ไม้ด่างอาจารย์ปอเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,600 บาทครับผม
1,600 บาทนะครับ
ป้ายฮาร์ปครับผม
ปะไม้ด่างป้ายได้สวยเลยนะ
อันนี้ต้นนี้ครับผมนพเก้าครับผม หน้าชมพูหน้าเทพๆเลยครับ เอาอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ วันนี้
1,600 บาทนะครับคุณผู้ชม
เอาเบาครับหลอดใหม่ติดป้ายโทนเหลืองเลยครับผม
โอ้หลอดใหม่สวยเลยครับดู
อันนี้เป็น มุกดาหารครับ 750นะครับ
ครับ
วันนี้
โอเคครับ
ให้ครับผม ไม้ป้ายครับผม
750 สวยๆเลยครับมุกดาหาร
ยอดมังกุฎครับ 2,700ครับด่างประมาณนี้นะครับผม
โอ้ โคตรเทพเลยครับ
ครับผม
เท่าไหร่ครับพี่
ครับ เอา 2,700นะวันนี้นะครับทักมาครับ
2,700 นะโอเคครับ
1,500 บาทครับ
โอ้ดัง
ไม้ป้ายครับผม ของ อาจารย์ปอครับผม
จานปอนะครับสวยๆเลยครับ
ครับผม อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับผม
โอ้เมืองเกาะเกร็ดอีกต้นนะครับ
เอาดูหลอดใหม่เขาครับ สีเหลืองโทน
โอ้ด่างเทพเลยครับ
ด่างเทพเลยครับผม 1,900ครับผมตอนนี้
1,900 บาทนะ
ศิลาหุ้มทองครับ
เท่าไหร่ครับพี่
เอา900 บาทครับผม
900 บาท
เดี๋ยว
ไงดี
อันนี้ยังไม่แขวนนี่ลุก
โอ้อะไรครับพี่อันนี้
1,200ครับ
1,200คืออะไรครับพี่
ต้นละ 1,200นะครับ
ต้นละ1,200นะ
ต่อรองมานะครับอันนี้คือเศรษฐีเมืองเพชรครับเอ้ยไม่ใช่โทษทีไอ้เหี้ย
คืออะไรครับพี่อันนี้ เศรษฐีเมืองเพชร
อะไรวะเนี่ย
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านนะ
เศรษฐีพันล้าน
ต้นละ
ครับผมต้นละ1,200ครับ
1,200นะครับคุณผู้ชม
ครับหมดแล้วหมดเลยนะครับต่อรองมาครับ
ครับโอ้ยสวยๆเลยครับต้นละ1,200 นะนี่ครับ
ลดได้ลดเลยครับ นะ
โอ้สวยๆแคปรูปไม่ทันนะครับแล้วก็ ส่งใส่ไลน์พี่พรเลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์แล้วก็ไลน์พี่พรไว้นะครับ
นี่มณีวาสนาเนี่ยน้องกบ มณีวาสนาหลอดนี้โคตรเก่งเลย
โอ้เทพเลยครับด่างเทพเลย
1,700 บาทนะมณีวาสนาครับผม
1,700 บาทนะครับ
ถ้าบางแก้วหน้าชมพูครับผมกำลังเก่งเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
เอา 2,200 บาทครับผม
2,200นะครับธาตุบางแก้ว
นะฮะ ถ้าบางแก้ว
สวยๆเลยครับ
ศิลาหน้านี้นะครับ
ศิลา
ศิลาหุ้มทองครับผม
เท่าไหร่ครับ
700 บาทครับ
700 บาทนะครับ
ครับผม อ๋อมานี่มา ต้นนี้ครับ มงคลปฐมนะครับ
มงคลปฐม
ป้ายทุกใบครับป้ายฮาร์ปก็มีครับและหลอดใหม่ก็ป้ายอีกครับ
ครับเท่าไหร่ครับพี่
แล้วก็โทนเหลืองด้วยครับผมให้ที่1,900นะครับต้นนี้
1,900 บาทนะครับ
มงคลปฐมครับไม้กำลังมาแรงครับผม
มงคลปฐม
เทพอัศราครับผม
โอ้เทพอัศราด่างสวยๆเลยครับ
ป้ายครับผมด่างครับ1,200 บาทครับผม
1,200 บาทนะครับ
1,200 บาทนะครับเดี๋ยวมาดู อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
โอ้ size big ทั้งนั้นเลยครับ
<laughs> อ้าวศิลาหุ้มทองครับหลอดใหม่ครับโทนเหลืองเลยนะครับ
ศิลาหุ้มทองนะครับ
ศิลาหน้าขาว <laughs> ศิลาแผงครับ
โอ้ศิลาแผงเท่าไหร่ดีพี่
ครับผม เอาไป1,200ครับ
1,200 บาทนะครับศิลา
ต้นนี้นะครับผม
ต้นเบลอเลยครับ
ต้นเบลเลอร์เลยครับ1,200 บาทนะครับอันนี้มนต์สวรรค์ครับผม
มนต์สวรรค์
หน้าดุนะครับหน้าน้ำตาลนะครับผม
โอ้ ไซส์ใหญ่มากครับ
ครับเอาไป1,300 บาทครับเดี๋ยวแพ็คให้ครับ
1,300บาทนะครับ
ครับ ลูกไม้ครับสาย dark ครับผม
เท่าไหร่ดีครับพี่ต้นนี้ลูกไม้
400ครับ
400 บาทครับลูกไม้
400 ครับไซส์โตแล้วครับ จานหนวดเขี้ยวนะครับอุ้ยหลบมา
ในจานหนวดเขี้ยวครับโอ้
ครับ 400 บาทครับผม
400 บาทครับ
โอ้มีหลอดใหม่แล้วนี่มา อ้าว สยามเพลินนะครับผม
สยามโพนะครับ
สยามโพให้700ครับผม
700 บาทครับ
อันนี้ครับเขี้ยวเพียบเลยครับลอยเลยครับโชว์เขี้ยวเลยครับ
โอ้
งามวงวานนะครับให้700 บาทนะครับผม
700 บาทนะครับ
งามวงวานไซส์กำลังที่หน้าผ่าเลยครับ อ้าวนี่ครับ เป็น
องคุลิมา
องคุลิมา
เท่าไหร่ครับ
องคุลิมา อันนี้ให้แค่1,200 บาทครับรีบเลยนะครับ
1,200บาทครับ
อันนี้เป็นไม้หอจารย์วิรัตนะครับผม
โอ้สวยครับตัวนี้
ครับเป็นไม้ด่างนะครับต่อไปแล้วครับกำลังอนาคตดีแล้วครับ
กำลังจะด่างเนาะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับพี่
เอาแค่1,000ครับวันนี้
1,000 ถ้วนนะครับ
1,000ถ้วนครับอันนี้มณีล้อมเพชรครับเป็นมณีแผงนะครับ
วันนี้แผงเขียวนะครับ
ต้นกำลังน่าทำเลยครับให้อยู่ที่1,500นะครับ
1,500 บาทนะครับ
ครับเป็น อันนี้เป็นไอ้ทิพวารีครับผม
ทิพวลีนะครับ
ที่แผงมาจากไอ้ดารานพรัตน์อันนี้เอาอยู่ที่400ครับผมตอนนี้
400 บาทครับ
พิจิตรนะครับ
จับจังหวัดเหรอพี่
ครับ เอาไป 1,000ครับ
ครับ 1,000นะครับ
สยามเพร์ลนะครับสยามเพร์ลนะครับเอา700ครับผมหน้าน้ำตาลครับบอลกราบครับผม
700 บาทครับ
เอาเป็นสายลุงเลยนะครับเอาเป็น300พอครับ
300นะครับ โอ้ตู้นี้เพียบเลยครับ
กระบี่ครับ กระบี่ตัวนี้ให้500ครับ
500 บาทนะครับจังหวัดกระบี่
ใหญ่แล้วครับ พริกเกลือนี่ไม้แยกหน่อครับ
พริกกับเกลือครับ
พริกเกลือไม้แยกหน่อครับผมแยกออกมาได้ 3-4 วันละ
เท่าไหร่ดีครับ
เดี๋ยวแบ่งปันครับเอาไป350นะครับ
กระถางก็350นะครับ
350 ไม้แยกหน่อนะครับผมพริกเกลือ
ครับ
อันนี้ก็แยกหน่อมาครับผม
เท่าไหร่ครับ
พระพันวษาครับผม เอาไป200ครับ
200นะครับ
อันนี้ถมยาแบบแป้งครับ
เท่าไหร่ดีครับ
ถมยาแป้ง100เดียวครับ
100 บาท
ภูพิงครับ ภูพิงไซส์ใหญ่แล้วครับ
เท่าไหร่ดีครับ
350ครับเดี๋ยวแพ็คให้ครับ
350
สุนทรภู่ครับ500 บาทครับไซส์ใหญ่แล้วครับ
500นะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นลูกไม้คล้าย ดารานพรัตน์นะครับแต่มันไม่ป้ายเนาะก็เอา 350พอวันนี้ครับ 350ครับ
ครับเท่าไหร่ดีครับ 350 นะครับ
ค้าเริ่มเหนื่อยแล้วครับ <laughs> อันนี้เป็น นางวาลี
นางวาลีเท่าไหร่ดีพี่
เอาสัก120ครับ
120 บาทนะครับโอเคครับ
ครับกำลังตัดสี เอากลับจังหวัดครับ
มุกดาหาร
มุกดาหาร
เท่าไหร่ดีครับ
เอา700พอต้นนี้
700 นะครับ
ครับผม อ๋อพระปางโบยไผ่นะครับผม โอ้ขอครับสัก120พอครับวันนี้
120 บาทนะครับโอเคครับ
ครับผม ปางโพยไผ่นะครับ เพราะว่าชายชนแผงครับสมัยก่อน อันนี้ครับลูกดกหน่อยเพชรพันล้านครับ
เพชรพันล้านเท่าไหร่ดีครับ
เดี๋ยวแพ็คให้ครับ150ครับ
150 บาทครับโอ้โหสวยเลยครับ
ส้มเปิดครับ
ส้มเปิดเท่าไหร่ดีครับ
เจ๋งๆไม่สวยครับเอาสัก150ครับ
150 บาท
อันนี้เป็นกะลาโหมนะครับผม
กะลาโหมเท่าไหร่ดีครับ
ผ่าเองครับเอา500ครับต้นใหญ่แล้วครับ
500 บาท
เพชรสุวรรณโชคครับ
เท่าไหร่ดีครับ
อันนี้มันป้ายเนาะ
ครับ
เอาสัก900พอครับ
900 บาทนะครับ
ครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับอุ้ยป้ายหนึ่งวะ เพชรศรีปทุมครับ250ครับเริ่มกัดสีแล้วครับ
ครับ
อ๋อนี่350นะครับพริก
ขอพริกกับเกลือ
กับเกลือครับผม ไปกลมดิกเลยครับพริกไม้ยังหน่อ โพแก้วครับผม
เท่าไหร่ดีครับ
300พอครับ
300นะครับ
บอลต้นนี้ไม่รู้ครับผ่าเองครับจนลืมครับ
<laughs>
ป้ายด้วยครับ
เท่าไหร่ดีครับ
ขอ300แล้วกันได้ไหมเนี่ย
300 นะ
ครับ อันนี้เหมือนเทพสายลุงมากเลยครับแต่แค่เหมือนนะครับแต่มันก็น่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้ขอ 700นะครับขอ 700 บอลกราบต้นนี้ครับ
เท่าไหร่ดีครับ 700นะครับ โอเคครับ
สวยสุดโคตรเลยครับ งามวงวานครับ
งามวงวานเท่าไหร่ดีครับ
ผ่าเองครับเพิ่งจะมา250ครับต้นนี้ขอหน่อยครับ
250
อันนี้เป็นแสงพระธาตุนะครับ
แสงประทัดเท่าไหร่ดีครับ
แสงพระธาตุหรือสุดรักไม่รู้250นะครับ
250
อันนี้
ราคาเดียวกันเลยนะครับสองต้นนี้
เป็น ก่อเกตครับผม
เกาะเกร็ดนะครับ
ลุ้นหน่อยนะครับ ก็เป็นไม้เมล็ดลุ้นหน่อยนะครับเอาแค่ต้นละ 150ครับผม
ลูกเกาะเกร็ดนะครับต้นละ150
ครับผม อันนี้นำโชคนะครับ
นำโชคเท่าไหร่ดีครับ
นำโชคตัวนี้ขอ350ครับ
350นะ
ชายชนครับ
สายชนเท่าไหร่ดีครับ
อันนี้ขอ50 บาทครับลุ้นหน่อยครับ
50 บาทนะ
50 บาทครับ อันนี้ครับ ไม่ต้องลุ้นครับป้ายแล้วครับ150ครับชายชนครับ
150นะครับสายชนโอ้โหถูกเลยครับ
สาธุอย่าว่าผมเลยครับผมผ่าเองครับ
อันนี้อะไรพี่
อ๋ออันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ
เท่าไหร่ครับ
250พร้อมส่งเลยครับ
250 พร้อมส่งนะ
นี่ศิลาหุ้มทองเปล่าไม่รู้เอ้าบางพีครับใช่ครับ
บางพี <laughs> มี 2ต้นนะครับ
ขอบางพี มี 2ต้นนะครับ
เท่าไหร่ดีครับ
ต้นละ300นะครับ
ต้นละ300
อันนี้เป็นกะลาโหมเหมือนกันแต่ น่าจะ250ครับ
250นะ
ลูกไม้ครับ100 เดียวครับ
ลูกไม้100
สุนทรภู่ครับ 200ครับ
เท่าไหร่ 200
อันนี้เหมือนกันนะ สุดรักครับ
สุดรัก เท่าไหร่ครับ
สุดรักนี่250ครับ
250
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือแสงพระธาตุครับผม
แสงพระธาตุนะ
แสงพระธาตุต้นนี้เอา250ครับ
250ครับ
อันนี้เป็นบัวหิมะ
บัวหิมะเท่าไหร่ดีครับ
150ครับ
150
อันนี้ประสานกายนะครับ
ประสานกายนะครับ
สารกายมี2ต้นนะครับ ไม้เมล็ดครับ
ไม้เมล็ดนะเท่าไหร่ครับพี่
เอาไว้สัก300ครับผมเบาๆครับ
300นะครับ
อันนี้เป็นไก่ครับ ไก่ตัวงามครับ
เท่าไหร่ดีครับ
20 บาทครับ
20 บาทนะ
ว้าย
อันนี้พี่
อันนี้ครับ อันนี้เป็น คุมประกันครับ
กลุ่มประกันเท่าไหร่ดีครับ
โอ้วันนี้ลงมาสัก30 70 บาทพอครับ
70 บาทนะครับโอเค
พร้อมส่งเลยครับ
ครับฝากเบอร์และร้านวิวด้วยนะครับเบอร์อะไรครับพี่
094นะครับ
094
729
729
4385โอ้นี่โทนเหลืองเลยนะครับ
4385นะครับ
ครับ 4385นะครับตัวท้ายครับ
ครับ งั้นจบไลฟ์แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม